เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วครับกับโครงการ Shoot To Champ วันแรกเลยวันนี้ ที่พาณิชย์พระนคร นะ มาเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะจ๊ะ ระหว่าง นี่แหละจะขึ้นไปบนโรงยิม ดูท่าทางเดี๋ยวฝนตกแน่เลยฮะเดี๋ยวรีบขึ้นไปบนโรงยิมก่อน ผมมาก่อนเวลานิดหน่อยนะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูหน้างานกันเลย นี่แหละฮะระหว่างรอก็สอนวอมๆกันไปก่อน พอท่านประธานมากันพร้อมหน้าเรียบร้อยก็เปิดงานละจ้า นี่แหละครับ กล่าวเปิดงานโดย ประธานชมรมบาสเกตบอลศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครครับผมเฮียปอหรือนายชุมพล เดชสุจริตสุนทรนะครับ หรือเฮียปอเขาจะ กล่าวเปิดงานแล้วก็ให้โอวาทนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยพี่อื้อครับ นายก สมาคม ศิษย์เก่าพาณิชย์พระนคร หรือคุณสมศักดิ์พรสุวรรณภานี่เองนี่คือสโคปงานคร่าวๆนะผมจะพูดไปเลย เพราะว่าตอนที่ ผู้ใหญ่กล่าวเปิดงานเนี่ยไม่ได้ยินเสียงหรอกครับฝนมันตกหนักมากครับ ก็เลย ใช้ผ้าเอาเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ประมาณนี้ โครงการ Shoot To Champ เนี่ยนะครับจะจัดขึ้นโดย สมาคมศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครโดยกองทุนกีฬาพาณิชย์พระนครครับผมร่วมกับสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยคณะศิลปศาสตร์คณะบริหารธุรกิจและชมรมบาสเกตบอลศิษย์เก่าพาณิชย์พระนคร จัดโครงการนี้ขึ้นมาครับสำหรับฝึกสอนบาสเกตบอลให้กับบุตรหลาน ของทั้งศิษย์เก่าและบุคลากรนะฮะ สอนฟรีจ้าไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ระยะเวลาของโครงการนี้ก็จะจัดประมาณ8สัปดาห์คือจะจัดทุกวันอาทิตย์8ครั้ง เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละฮะวันที่18นี่แหละ เป็นวันแรก นี่ขณะนี้ก็พี่อื้อก็ขึ้นมากล่าวเปิดงานแล้วก็ให้โอวาท คุณสมศักดิ์พรสุวรรณภาครับนายกสมาคมศิษย์เก่าแต่เมื่อสักครู่จะเป็นเฮียปอตามที่บอกไปแหละ โดยโครงการนี้จะเริ่ม ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงนะฮะถึงประมาณ 4 ถึง 5 โมงโดยประมาณ นี่แหละ จัดเปิดสอนอยู่2รุ่นนะครับคือรุ่นขั้นพื้นฐาน ช่วงอายุประมาณ 7 ถึง 15 ปีได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยจ้าแล้วก็รุ่นที่มีทักษะแล้ว ก็ เรทอายุก็ประมาณ10 ปีถึง 17 ปีทั้งชายทั้งหญิงเช่นกันครับแต่พอเอาเข้าจริงหน้างาน น้องๆบางคนก็มี train จากที่อื่นมาก่อนแล้วก็คือมี skill อยู่แล้วก็ข้ามมาเป็นรุ่น มีทักษะเลย จะเปิดงานอย่างเป็นทางการเสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายรูปรวมกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปเริ่มคอร์สของวันนี้กันเลย นี่แหละครับว่าแล้วก็เราก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ baby นี่เริ่มถึงตอนแรกเลยก็คือการ warm up ครับยืดเส้นยืดสายก่อนโดย น้องๆจากมทรพระนครนี่แหละครับมาร่วมเป็นผู้ฝึกสอนในวันนี้ แล้วก็จะไปแบบเร็วๆกันเลยนะ warm up ก่อน ตารางการฝึกสอนก็แบ่งเป็นคร่าวๆว่า warm up เสร็จแล้วก็จะแยกกลุ่ม ตอน warm up นี่รวมกันนะแล้วก็จะแยกกลุ่มเป็นแบบกลุ่ม basic กับกลุ่มที่มีทักษะแล้วแยกกันฝึกสอน โดยทั้งน้องๆจากมทรพระนครนักบาสนี่แหละ แล้วก็รวมถึงบรรดาพวกพี่ๆเฮียๆทั้งหลายนี่แหละครับมาช่วยกันฝึกสอนน้องๆของเราในวันนี้ โครงการดีๆเพื่อลูกเพื่อหลานเราเองนะจ๊ะ ดูเพลินเลยก็เลยว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับก็เลยนี่ speed หน่อย <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ครับผม นี่แหละพวกเฮียเขาก็มาช่วยกันดู แทบจะเรียกว่า train ตัวต่อตัวกันเลยนะเนี่ย พี่ๆน้องๆร่วมแรงร่วมใจกันดีมากเลยครับชื่นชมนะฮะ โครงการดีๆมัน จะเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีก็คือจากการร่วมแรงร่วมใจนี่แหละครับเช่นเดียวกันครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน รายการโครงการนี้ขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเช่น คุณชนะโตแจ้ง คุณกมลทัศน์มิตรสัมพันธ์ คุณสุดธิดาศิริมาศเกษม แล้วก็ คุณวิลาวัณย์ แก้วกนกวิจิตร อย่างนี้นะครับสปอนเซอร์งานนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับร่วมด้วยช่วยกันทำให้โครงการดีๆ เกิดขึ้น แล้วดำเนินไปได้ด้วยดี รวมถึงบรรดาพวกพี่ๆเฮียๆทุกท่านด้วย นี่แหละครับ วันนี้ของเรา
ไม่ไหวพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งฮะ ร้อน <laughs> โอ้โหอากาศร้อนชิบเป่งเลย แวะมานั่งผึ่งลมแป๊บหนึ่งชมบรรยากาศนิดหนึ่งก่อน โอ้ย นี่ โอ้โห ได้รับลมเย็นๆฝนอยู่แล้วจ้า ตามนี้เลย ตอนนี้เด็กๆน้องๆเขาซ้อมกันอยู่ ลงเบสิกกันอยู่เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปใหม่ พี่ไม่ไหวนะจ๊ะพี่ขอพักก่อน นั่งผึ่งลมเย็นๆสักแป๊บเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะเบบี อ๋อครับ
warp กลับเข้ามาครับมา train กันต่อกับน้องๆนะจ๊ะนี่แหละครับ ก็ช่วยกันดูช่วยกัน สอนน้องๆกันนี่แหละครับ ฝึกสอนร่วมกัน ก็จะแบ่งฐานต่างๆฝึก skill ตั้งแต่ เริ่มต้นเลย การ control บอล การ dribble บอลจะเลี้ยงบอลแล้วก็การ จ่ายบอล รวมถึง นี่ตรงโซนนี้ที่ผมถ่ายอยู่นี่จะเป็นแบบ intermediate แล้วคือมีทักษะแล้ว ก็เรื่องของการ layup การเลี้ยงแบบซิกแซกบ้างเลี้ยงตามผ่านฐานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น skill ครับฝึก skill ใช่ นั่นแหละบรรยากาศสนุกมาก แล้วก็ ที่นั่งดูกันก็บรรดาผู้ปกครองนี่แหละฮะ มาร่วมดูบุตรหลานฝึกสอนด้วย แล้วก็ร่วมแจมกันด้วยก็มีนะครับ บรรยากาศน่ารักน่าน่ารักน่ารักเลยแหละ ดูแล้วเพลินดี <laughs> นั่นแหละฮะ วันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มโครงการครับผม คือทุกวันอาทิตย์อะมาได้นะครับ มาได้ยัง ก็เข้ามาคุยกับพวกพี่ๆได้เลย สนใจมาได้เลยครับ คือในงานเนี่ยเขา คนที่สมัครแต่แรกเนี่ยเขาจะได้เสื้อ เพราะว่าเขาต้องระบุเสื้อต้องว่ามีรายละเอียดว่าชื่อเบอร์ไซส์อะไรยังไงด้วยเขาจะจัดทำให้น้องๆฮะ รวมถึงบรรดาทีม staff เนี่ยนะครับ อย่างว่าพี่ๆที่มาเนี่ยที่เห็นจะใส่เสื้อขาวเพื่อให้เข้ากับทีมงานครับ พวกพี่ๆเขาก็ต้องเปลี่ยนชุดใส่เสื้องานหน่อยอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่องการสอนก็สอนแบบกันเองกันเองนะฮะ ภาพที่เห็นก็เลยจะกลายเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักอย่างนี้ละครับ นี่ บรรยากาศคร่าวๆของงานวันนี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จ จากการฝึกสอน ลง basic เรียบร้อยก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็นี่แหละ สิ่งที่น้องๆหนูๆรอคอย แล้วพวกผู้ใหญ่ก็รอคอยเช่นกัน warm เสร็จลง basic เสร็จก็ลงทีมกันหน่อยสิจ้า baby นี่ขอดูของหน่อย เช็คของน้องๆหน่อย โอ้โห นี่ดูน้องๆแต่ละคนนี่แบบ เอาเรื่องนะ เด็กสมัยนี้จี๊ดจ๊าดน่าดู คือหลายคนก็มีการ train มาก่อนแล้วครับ อย่าง เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย โอ้ เล่นดีกันชิบเป่งเลย นี่แหละครับสนุกด้วยกันก็เดี๋ยวพอ เสร็จจาก เล่นทีมลงทีม ก็จะเป็นในเรื่องของการ warm down เพื่อ เรียกอะไรคลายกล้ามเนื้อ ใช่ครับแล้วก็เป็นอัน เสร็จพิธี <laughs> ในการก็คือจบของการ train ในวันนี้ครับ อย่างวันนี้มันเป็นวันแรกไงก็จะอาจจะดูขรุขระนิดหน่อย แต่เดี๋ยวพวกพี่ๆเขาคงไปจัดการงานกันใหม่เซตกันใหม่เพื่อ ให้มันลื่นไหลกว่านี้ แล้วก็ให้น้องๆ รู้สึกไม่เบื่อ คือวันนี้จริงๆตัวงานเขาก็จัดได้ดีแล้วล่ะครับ แต่ว่าอย่างว่าแล้วนะสอนเด็ก <laughs> ก็ต้องเอาสักหน่อย ต้องคอยปรับต้องคอยแบบเพิ่มกลยุทธ์เพิ่มการเทรนขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเขาคงมีสลับกันไปแล้วครับ เห็นแล้ว ประทับใจนะครับ คือในฐานะผู้เข้ามาร่วมงานเฝ้าดูด้วยเนี่ยเห็นแล้วประทับใจมากครับบรรยากาศอบอุ่นน่ารักมาก ผมชอบในบางช็อตที่ว่า ผู้ปกครองมาร่วมด้วยไง แล้วก็น้องๆหนูๆนี่ก็แบบ ดูตั้งใจกันมากครับ ดูตั้งใจที่แบบมาร่วมโครงการ กระตือรือร้น ใช้คำนี้ถูกไหมใช่ ประทับใจแหละ นี่แหละฮะรวมถึง เราได้เห็นพลังแห่งการขับเคลื่อนครับ อย่างเช่น เนี่ยรายการเนี้ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิด เราไม่มีเขาเรียกจิตอาสาครับ อย่างเนี้ยพี่ๆเพื่อนๆ พอเขาแปลนว่าจะจัดโครงการนี้ขึ้นมาเขาก็รวมตัวกันเลยฮะรวมตัวรวมแรงรวมใจแบ่งงานแบ่งหน้าที่ช่วยกันทุกอย่างเลย ผมก็เห็นสัมผัสถึงความ ให้ความร่วมมือกันของ ที่นี่นะ รวมถึงว่า บรรดาศิษย์เก่า หลายๆท่านที่แบบอาจจะไม่ได้ร่วมแรงในโครงการนี้ก็แต่ก็ร่วมใจร่วมสมทบทุน ร่วมโดยช่วยกันหลายหลายอย่างนะฮะนี่แหละ การร่วมพลังกันนะฮะ ทวนกันอีกครั้งนะต้องขอขอบคุณ บรรดาผู้ใหญ่ใจดี คุณวิลาวัณย์ แก้วกนกวิจิตร ศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครรุ่น 2524 ครับผม และคุณชนะ โตแจ้ง ศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครรุ่น 2534 ตามด้วยคุณกมนทรรศน์ มิตรสัมพันธ์ ศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครรุ่น 2534 เช่นกันครับและรวมถึงคุณสุดธิดาศิริมาศเกษม ศิษย์เก่าพาณิชย์พระนครรุ่น 2534 เช่นเดียวกันครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์งานจ้า แล้วก็รวมถึงบรรดาพวกพี่ๆ พวกเฮียทุกท่านที่แบบสละเวลามา สละเวลาจาก หลายๆอย่างเพื่อ บุตรหลาน มาเป็นสตาฟโค้ชมาเป็นผู้ฝึกสอนรวมถึงน้องๆจากทางมทรพระนครที่มาร่วมโครงการนี้มาช่วยฝึกสอนน้องๆ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ เฮียปอครับคุณชุมพล เดชสุจริตสุนทรประธานชมรมบาสเกตบอลศิษย์เก่าพาณิชย์พระนคร แล้วก็พี่อื้อครับ คุณสมศักดิ์พรสุวรรณภานายกสมาคมศิษย์เก่าพาณิชย์พระนคร ที่ เป็น เรียกว่าหัวเรือ จัดงานนี้จัดโครงการนี้ขึ้นมาครับกับโครงการ Shoot To Champ ใช่ครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ให้ผมเข้ามาร่วมแจมด้วยนะครับกับบรรยากาศน่ารักน่ารักอบอุ่นอันนี้ เห็นแล้วประทับใจครับรวมถึงบรรดา ผู้ปกครอง ที่ยอมสละเวลาพาบุตรหลาน มาเข้าโครงการแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์ร่วมกันเพราะว่า อย่างเวลาน้องๆ train อยู่ซ้อมอยู่เนี่ยผู้ปกครองทุกท่านก็นั่งเฝ้านั่งดูกันผมเห็นเขาก็นั่งคุยกัน นั่นแหละ <laughs> สนุกไปด้วยกันครับในช่วงตอนที่ลง basic ผมก็ยังเห็นมุมหนึ่งอย่างผู้ปกครองบางท่านก็มาร่วมซ้อมด้วยมาร่วมยิงบอลด้วยอย่างเงี้ย น่าจะเป็นนักบาสด้วยกันนี่แหละ เห็นแล้วมันให้ความรู้สึกว่ามันน่ารักดีอะครับ อารมณ์นี้ เสร็จจากการเล่นทีมก็เดี๋ยวจะ warm down คลายเส้น โดยบรรดาพี่ๆมทรพระนครครับ ก็จะมานำ warm down แล้วก็ จบงานเป็นอันจบงานแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน <laughs> อารมณ์นี้ ส่วนตัวผมเองก็ เสร็จจากนี้ก็คงจะกลับไปสลบตายเป็นศพที่บ้านแล้วฮะ เพลียมากเลย <laughs> เป็นหนึ่งวันดีๆของผมเลยนะ ผมส่วนตัวผมเองนะ ผมได้ออกแรงผมได้ออกมาออกกำลังกายในช่วงเช้า ผมได้มา ดูงานดีๆดูบรรยากาศดีๆในช่วงบ่าย เพลินเลยฮะ จะลืมเลยว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเสร็จจากนี้คงจะออกไปหาอะไร รับประทานนิดนึงฮะแล้วก็กลับบ้านนอนพักผ่อนแล้วฮะ นี่แหละครับกับบรรยากาศ งานวันแรกของโครงการ Shoot To Champ นะครับ โอ้ ดูอบอุ่นดูน่ารักมาก นะฮะ เดี๋ยว มาเจอกันอีกทีก็จะเป็นอาทิตย์หน้าครับวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะ25ป่ะใช่25ครับอาทิตย์ที่25เวลาเดิมนะจ๊ะ ตามนัดหมาย ใครว่างมาเพิ่มเติมกันได้นะครับ มาเข้าโครงการร่วมกัน <laughs> หรือถ้าไม่แน่ใจยังไงติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะ เพิ่มช่องทางการติดต่อไว้ใน description ให้ เผื่อว่า อยากสนใจอยากตามมาได้ ก็ไปติดต่อแล้วก็ คุยกับ ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เลย โดยตรง นี่แหละ ดูน้องๆเล่นกันเลย คือเรื่องของเรื่อง มันดูแล้วมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันน่ารักอ่ะ จริงๆปกติผมเป็นคนเล่นบาสที่ไม่ค่อยชอบดูบาสนะฮะ <laughs> แต่อันนี้ดูเพลินดีก็บุญหลานเรากันทั้งนั้นนี่ใช่ไหมพักพวกกัน ดูแล้วมันเพลิน <laughs> ก็เริ่มอินแล้วกับการเป็นคนนั่งดู ผมเลยว่ามันเป็น อะไรดีๆนะ นี่ระหว่างตอนที่น้องๆเขาแข่งนะเล่นลงทีมกันเนี่ย ผมเห็นบางช็อตเอา ลูกหลานเขา คืออย่างลูกเพื่อนเงี้ยเล่น เฮ้ยช็อตนี้จังหวะนี้ผมเมื่อนึกในใจเลย เดี๋ยวแม่งต้องขอคลิปแน่เลยก็เลยรีบตัดเอาหน้างานเลย แล้วก็ส่งให้เลย อารมณ์นี้ฮะ ก็มีหลายคนทักมานะฮะว่า เดี๋ยวเสร็จจากนี่จะไปไหนต่อไปอะไรยังไงจริงๆตอนแรกมีแผนไว้เยอะเลยครับ มีแผนว่า จะไปที่นั่นที่นี่ตามนัดไว้อะ แต่ บอกตรงๆครับ อยากกลับบ้านนอนแล้วจ้า แคนเซิลเลย <laughs> แต่ก็กะว่าเดี๋ยวจะแวะหาอะไรกินหน่อยนั่นเอง ก่อนเข้าบ้านพักผ่อน มาดูแขนตัวเอง แสบ ไม่รู้ไปโดนอะไรมาพองเลยฮะโดนน้ำร้อนแน่เลย นั่นแหละว่ากันในเกมต่อนะจ๊ะ เซตนี้น่าจะเป็น เซตสุดท้ายครับที่ลงทีม น่าจะใช่ แล้วเดี๋ยว คือให้เล่นให้เขาเรียกว่าให้เล่นเพื่อแค่ให้พอเข้าใจเกมเวลาเล่นทีมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวก็ วิ่งหน้าเจอกันนะจ๊ะทุกท่าน แล้วก็มาลงเบสิกให้น้องๆกันใหม่ แล้วก็น่าจะอย่างนี้แหละแล้วก็สลับลงทีม ลงสอน skill ระยะเวลา ในการสอน skill สอน basic สอนทักษะเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ แล้วถ้าเวลาเหลือก็ลงเล่นทีม จะประมาณนี้ พอดีวันนี้เวลามันเหลือ ก็ลงทีมได้เยอะหน่อย แต่จริงๆจะเล่นต่อยาวๆก็ได้ตอนแรกใช่พี่ๆก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเราสอนเด็กเสร็จใช่ไหม เด็กๆกลับบ้านเรียบร้อยผู้ใหญ่เราก็เล่นต่อเลยเล่นโชว์เด็กมันด้วย เชื่อว่าเหอะ เอาเข้าจริงไม่เล่นหรอกครับ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเพราะว่า สอนเด็กเนี่ยเราก็ต้อง ไม่ใช่แค่สั่งให้เขาทำไงเราต้องทำให้เขาดูแล้วต้องบอกเขาต้องอะไรด้วย ใช้พลังเยอะนะฮะไม่ได้น้อยๆ นี่แหละวันนี้ของเรานะฮะ เสร็จแล้ว ก็พี่ๆจากมทรพระนครนำ warm down ครับคลายเส้นหน่อย เดี๋ยวเราก็ warm down เสร็จแล้วแยกย้ายกลับบ้านครับผมตึ้งเลียว ประมาณนี้ครับวันนี้ของเรา จริงๆถ่ายมาเยอะกว่านี้อีกนะแต่กลัวว่า มันจะยาวไป เก็บบรรยากาศมาฝากคร่าวๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวีคหน้าครับ วันอาทิตย์หน้าวันที่ 25 พฤษภาคม บ่าย 2เหมือนเดิมครับท่าน แต่ นั่นแหละ ส่วนรูปแบบการสอนอะไรจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง พี่ๆเขาคงไปจัดโปรแกรมมาเพิ่มฮะ เพื่อ ให้น้องๆได้เรียนรู้อย่างเต็มที่และไม่น่าเบื่อ แต่วันนี้คร่าวๆก็ตามนี้ก่อนนะจ๊ะเบบี ระหว่างนี้ผมก็ไล่ตัดคลิปไปก่อน ไล่ตัดคลิปลูกเพื่อนส่งให้เพื่อนไปก่อน อุตส่าห์พาลูกมาแจมด้วย นี่ว่าแล้วก่อนกลับนิดนึงครับก็ บอกกล่าวเล่าสู่กัน เนี่ยเขาเรียกอะไรโฮมรูมก่อนกลับ นำทีมโดยอ๋องอ๋องครับพี่อ๋องนี่ เข้ากับเด็กได้ดีเชียว นี่ครับ แยกย้ายจ้ากลับบ้านแล้วครับโครงการดีๆวันนี้ของเรา <coughs> นี่ระหว่างนี้ก็ ดูกันอยู่ว่า ใครยาวยังไงต่อ บรรดาผู้ปกครองก็พา บุตรหลานกลับบ้านหรือว่าไปธุระปะปังต่อบรรดา คณะสตาฟโค้ชอย่างเราก็ ดูกันว่าจะเอายังไงแต่สรุปว่า ส่วนตัวผมแยกย้ายนะจ๊ะ นี่แหละฮะ เรื่องราววันนี้ของโครงการ Shoot To Champ จ้า ที่มทรพระนครครับอาคารมงคลอาภา แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามนั้นนะครับ รู้สึกดีจังเลยวันนี้กลับบ้านพักผ่อนก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน